มาเด้อจ้า มาพัน
สวัสดีค่ะน้องชบาจ้า
สวัสดีค่ะ แม่น้องชบาจ้า พันตำบักหุ่งเด้อจ้า เอาข้าวปุ้นใส่ หยิบตำบักหุ่งใส่
นี่
ข้าวปุ้นจ้า
ข้าวปุ้น
แซ่บ หนังไก่ แซ่บ หยิบตำบักหุ่งใส่
แม่
หรอ
แม่กินน้ำ ฉันนอนจะถ่ายคลิปก็คนไม่จะไปคนใดบ่
ไม่จ้ะ
ต้องไม่จะต้องรอไม่จะไม่จะน้ำมาก่อน
ได้เลยจ้ะ
ไปเลย ไปเลย เราจะว่าแล้ว แล้วไม่จะได้จ้าพี่น้อง นี่ เส้น พี่น้องนี่ เส้นตำบักหุ่ง พี่น้อง
เอาลูก
ขอบคุณค่ะ แม่จ๋า ไว้แล้ว รับสายก่อนแม่จ๋า บ๊ายบาย
เดี๋ยวน้ำมาให้ลูกจ้ะ ใส่ข้าวปุ้นเข้าไป พันตำบักหุ่ง
แม่เอาหนังไก่มาใส่กับหนังไก่กิน
ครับ เราใส่ข้าวปุ้นหลาย คำใหญ่กว่า เน้นตำบักหุ่งกับผัก บักหุ่งปลูกเองบ่ได้กินเลยจ้ะ ปลูกบ่เป็น หนาวก่อน แม่กินหมาก จ้า จ้า
พี่น้อง บายบาย ที่รับสายด้วยจ้า น้องชบาซื่อๆ จ้า บายบาย โอ๊ย ถือผัก โอ๊ย บ่เลือกคนตลาดดอก <laughs> ขบวนแท้แม่ ขบวนแท้ตอนถ่ายคลิป ขบวนแท้
ม่วนบ่จ้า
จ้า
ตักมะเขือเทศใส่พร้อม น้องจ๋า แม่กินข้าวอยู่จ้าลูก
พี่น้อง พี่น้องเอ้ย พี่น้อง
ขอบคุณที่เสือจ้ะ
พี่น้อง
ขอบคุณที่เสือ
แม่จ๋าว่าพี่น้อง แม่จ๋าว่าอีหยัง แม่จ๋า
มากินนำกันเด้อจ้าพี่น้องจ๋า
ว่าจังซั่นนะแม่
ว่าหยังก็ลูก
แม่จะบอกว่าพี่น้องจ๋าว่าจังซั่นนะ
จ้ะ
พี่น้อง คือบ่บอก
ยำอยู่
พี่น้อง
แม่ชบาจ๋า
พี่น้อง
แม่เอิ้นดูหลายไหมล่ะ
พี่น้อง
เปิ้นแล้วก็บอกตัวเนาะ แซ่บ
พี่กูโตมา เฮ้
อืม ผักเหี่ยว
พี่น้อง แม่ก็บอกว่าจ๋า
แม่สิตายยังสมัครไปเอิ้นแม่เนาะ
เอาแม่ น้องแม่น้องฉันบอกว่าพี่น้องไม่จ๋าว่าจ๋าโอเค พี่น้อง ยังอยู่บ่
จ๋า
มินีมาลองเพลงไหม วันนี้มีอากาศไหม มื้ออื่นมีอากาศไหม กินอย่างก็ใช่พี่น้อง
นี่ก็ลูก
เพราะว่ากินอย่างก็แซ่บ
ผู้ใด
บอกให้ไม่จากกันเนอะชบา
จ้ะ
แม่เลิฟ
ขอบคุณค่ะ
แม่น่ารักแม่ใจเย็น โอ้ยอยากเอามีมานีมานานเนาะ
ได้เลยลูก นี่คำนี่คือวางสอนแทนค่ะล่ะ ปาด
มาเบิ่งได้ใช้ตรงนี้ มาเบิ่งได้ให้เจ๊สั่งก็ได้ ให้ขา แม่เบิ่งขาให้ขา ให้ขาเจ๊สั่งให้ไทยตรงนี้ได้เบิ่งขา
แม่จะกินข้าวอยู่จ้า
แม่เห็นไหม เห็นหน้ากล้องบ่ แม่นบ่
บ่เห็นจ้า
เห็นบ่ บาเห็นบ่แม่ เห็นบ่
เห็นจ้ะ
ติ๊ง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  ติ๊ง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  โอ้ยแกเลยนะ ก็
เก่งตับ
ว้าย น้องบอก
เบิดล่ะ คำสุดท้ายแซ่บแฮง เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาตำให้เบิ่งได้ป่ะ ตำแบบใดคือแซ่บแฮงค่ะ ตำง่ายๆ